เปิดชีวิตโจอี้ภูวศิษฐ์ร้องเพลงอยู่ดีๆเงินหล่นใส่หน้า เปิดชีวิตโจอี้ภูวศิษฐ์เจ้าของเพลง หนึ่งร้อย ล้านวิว ณ หน้าทองถูกสาวใหญ่โยนเงินใส่หน้า แบบนี้ก็ได้เหรอ โจอี้ภูวศิษฐ์ถูกมือดีปาเงินใส่หน้าขณะกำลังแสดง เป็นคลิปที่มีผู้เข้าชมในตอนนี้กว่า สี่แสน ครั้งแล้วในเมื่อวัน ห้า สี่ สาม สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่ออัพสุชิน โพสต์คลิปขณะที่นักร้องหนุ่มโจอี้ภูวศิษฐ์ ศิลปินดังขึ้นแสดงสดที่ร้านเหล้าจังหวัดชลบุรี พร้อมข้อความระบุว่าสงสารนักร้องเลย ปาเงินใส่หน้าเขาได้ไง ทำแบบนี้แย่มาก แฮชแท็ก มารยาทคนพกมาร้านเหล้าด้วย จากคลิปจะเห็นว่าโจอี้ภูวศิษฐ์กำลังยืนร้องเพลงณหน้าทองอยู่ที่ด้านหน้าของเวที แต่แล้วจู่ๆกลับมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อโจอี้ถูกลูกค้าในร้านเหล้าปาเงินใส่หน้าโจอี้แบบเต็มๆก่อนที่คลิปดังกล่าวจะถูกตัดออกไป โดยหลายๆคนมองว่าการให้รางวัลศิลปินที่กำลังร้องเพลงอยู่ด้านหน้าเวทีนั้นมีหลายวิธี แต่การกระทำเช่นนี้ดูไร้มารยาทเกินไป หญิงปาเงินใส่หน้าโจอี้ภูวศิษฐ์ แฟนเพลงเดือดเข้าไปต่อว่าเจ้าตัวโพสต์หลังเกิดเหตุ หลังปรากฏคลิปแฟนเพลงปาเงินใส่หน้าโจอี้ภูวศิษฐ์ศิลปินคนดังเจ้าของเพลงฮิตณหน้าทอง และดวงเดือน ขณะกำลังแสดงสดที่ร้านณสอเสือป่าสัตหีบแยกเจ จังหวัดชลบุรี พร้อมส่งให้แฟนเพลงจำนวนมากของโจอี้ แสดงความไม่พอใจต่อพฤติกรรมดังกล่าว ล่าสุดโจอี้ภูวศิษฐ์โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ดังกล่าวระบุว่า ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วกันนะครับ แค่อยากให้รักกันให้เกียรติกันในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งก็พอ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ผมสบายดีทั้งกายและใจ หวังว่าพลังที่ผมมีจะส่งถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ฝันดีครับ ทั้งนี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์ตั้งแต่โจอี้ร้องเพลงณหน้าทอง ก่อนจะถูกแฟนเพลงหญิงรายหนึ่งปาเงินใส่หน้าทำให้ระหว่างเล่นเพลงดังกล่าวโจอี้ได้พูดขึ้นมาว่าการให้เกียรติกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์พึงมี ทั้งนี้หลังจบเพลงมีแฟนเพลงเข้าไปต่อว่าหญิงที่ปาเงินใส่หน้าโจอี้ โดยบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ แฟนเพลงเดือดมือดีปาเงินใส่นักร้องโจอี้ภูวศิษฐ์ขณะกำลังแสดงสด